การฝากความฝันไว้แน่ตักแฟนเป็นพ่อกาพลาย้อยหูทรงให้ผมดังเปียงปงแฟนในโยกโย ดังจอจอให้กระหึ่มเวทียี่สิบปีบ่สาแฟนพายอยองเสียงร้องของโลกาเทพไทยเทวาช่วยมาอวยชัยครูอาจารย์ท่านประทานพรให้ สิ่งที่หมายจงเป็นจริง สิ่งที่เรามุ่งหวัง ทุกอย่างสมดังใจหมายให้ยืนยงให้ยืนยงต่อไป สิ่งใดๆขอให้สมดังว่า วันเทพเธอทัวลาบทมาอวยชัยสิบนิ้ววายวันท่ากราบทานครูอาจารย์ผู้ใดตั้งให้แม่นลำผู้ยุคำป่าใหญ่เมืองสูงให้พยุงดูแล แต่แค่ยามของฝากแฟนผู้นั้นจากใจ สมบูรณ์ปากไปส่งใจถึงแฟนบากหน้าหนีความยากจนต้องสู้ทนกับเสียงเลี้ยงกายหนุ่มนาจากดินแดนไกลฝากชื่อไว้ให้แฟนประคองแม่นดังของสี่บ่ลืมน้องพี่แฟนป่านี้ซอยอุ้มผมนั้นสิบ่ลืมป้าครึมครึมปากเสียงผ่านลมมาแฟนเป็นจากขอบคุณ บ่าวสมบูรณ์มาบอนทาเล ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจด้วยนะเวทีนะครับผม โอ้ยจะได้มาเป็นตังไงดีแต่เนาะเนี่ยเนาะ ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องเฮ้านะครับสุขุสุคนนะครับผม วันนี้ครับพี่น้องครับสมบูรณ์ปากป้ายครับเมื่อซีเนียร์ขบขานะครับขอน้อมกราบคารวะพี่น้องเฮ้าสู้ขู่สุคนครับกับลงตักเมลเป็นเพลงมิดหมอแคนแม่เป็นหมอลำพี่น้องเฮ้าเช่าคู่ขาพี่น้องเฮ้าโชคโคกสูงพี่น้องเฮ้าเช่าอำเภอหนองกีจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอันเป็นเทลักและกินหอดสู้ขู่สุคนนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณทุกแรงเชียร์ทุกแรงใจขอบคุณทุกๆรอยยิ้มนะครับเลี้ยวลงไปอีเมนะครับเห็นปีน้องเข้ามานำเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับหมอลองหมอลำดีอกดีใจครับพี่น้องนะครับมื่อนี้คำขึ้นนี่ครับสัญญาว่าเสียพี่น้องเฮาได้มวลซืนห่อเซลกันอย่างเต็มที่กันแล้วกันนะครับสำหรับช่วงนี้ครับขอนำภาพพี่น้องเฮาพ่อๆกับนางเอกสาวมดน้ำทิมไงท่านหนึ่งกันแล้วกันนะครับเสียงปรบมือในดังข้ามต้อนรับกับลำดวนดาวดวงใหม่ครับ ส่วนส่วนให้ลำดวนดาวดวงไม้นะครับพี่น้อง นะครับผม ผู้ประคับประคองห้องข้อผู้ประคับประคองห้องเอวกันในคำขึ้นนี้นะครับให้ว่าพี่น้องเฮ้ามักแนวใดสั่งมาลองมาลำใดเดี๋ยวให้ลำดวนนะครับทักทายพี่ทักทายน้องเฮ้าจักครู่หนึ่งสักก่อนครับ
กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ้านคู่ขาดหรือว่าบ้านไก่บ้านไก่สุขูสุคนเนาะค่ะเนาะขอบคุญขอบคุณสำหรับพอสถาเจ้าภาพแม่สถาเจ้าภาพ ให้ความไว้วางใจสำหรับหนูลำดวนน้อยดาวดวงใหม่เดินทางมาจากอำเภอบอระบือจังหวัดมหาสารคามค่ะก่อนสิพอความมวลความซืนพบกับน้องไส้ลาไหวอ่อยยอคู่สากลค่ะ
สู่กันเฮ้าเมื่อนี้เอี่ย <laughs> สู่ทั้งแอวเพิ่นมาเอ้าเมื่อนี้นะครับโยกแหล่แค่หมานใบโอโยคู่สะกอนเฮ็ดตามมีจิตตามข้องอีเมพันมาควบโมลินเสียสั่งกับพ่อเนาะถ่าแม่เนาะไล่กระท่อบ่คือไล่กระตาโยกแหล่แขกหมานในใบโอโยคู่และเลขาคุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทพรในสะกอนเมื่อนี้กลับขอบคุณขอบคุณหลายๆไปยังทางทีมงานคณะเจ้าภาพของเฮาเบอร์สุขุสุคนนะครับที่ให้โอกาสกับทางทีมงานสมบูรณ์ปากไฟครับพร้อมทั้งลำดวนดาวดอกไม้ได้มาเปิดม่านทำการแสดงได้กลับมารับใส่พี่รับใส่น้องเฮาชาวอำเภอหนองกีนะครับผมกลับมายำใดเห็นอุปาทมือเจ้ามาหยาแต่พอ อุ้ยว่าเป็นกระดาษไส้เบอร์ศูนย์กับพ่อปาน เอานะครับบอกกันว่าหัวกันมวนบอกกันไปแน่แง่กันไปน้ำเนาะแง่แต่แต่ทั้งความล่ำแนวอื่นมาท่านในแง่ดอกอีแม่นะครับยกแรกแค่หมันใบอ่อยกคู่สะก่อนเด็ดตามนี่จีดตามข้อง มันกินเหล่ากาอย่างน้องมาคือเป็นตะมวนก็มูแต่เนาะผู้เสียสีสมๆเนี่ยเนาะ ถือของแท้แล้วละแม่เราของแท้คักๆละก็จะมวนป่านนี้ หมอแค้นเมียนไล่แค้นไว้สักก่อนหมอแค้นเมียนสักก่อนไล่แค้นเมียนไว้สักก่อน ขอบคุณครับ นะครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณสำหรับผมอะไรน้ำใจด้านหน้าเวทีนะครับ ปาดส่วนให้ทีมงานส้มล่มภูปยานผัวในเร็ว ชมล่มสาวผัวเผลอ ภาษาแม่เออภาษาผัวนี่แม่บ่เคยย่านแล้วว่ะ ภาษาผัวแม่บ่เคย ไทยเดี๋ยวนี้หมอไทยซะก่อนหมอแต่ว่าลอยหนึ่งรูปละลอยเพียงสิบ่เอาเดินไทยบ่ขึ้นก็ได้ตัวไทยรูปซื่อๆไหมเนาะ เอาจะทายถ่ายถ้าข่อยเสียเงิน <laughs> ครับผม เอาอีแม่จะถ่ายลูกไส้น้ำ คุณแม่จะถ่ายรูนั่งหรือรูยืนโอ้รูปนั่งหรือรูปยืน ถ่ายผู้เดียวอ๋อบ่มักรูปครูละมังเล่าติแม่ ว่าไม่ได้สิถ่ายรูปคู่กันก็ลูกไส้ว่าแมนตัวนี้เนาะ อีกจักหน่อยมาถ่ายรูปคู่นี่นะแม่เด้อนะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับโอ้ยนะครับกำลังอกกำลังใจให้หมอลองหมอลำในค่ำคืนนี้นะครับผมอยู่นำหมอลองหมอลำจนหอดเวลาหมอลำลงหันจะค่อยเมื่อบ้านพร้อมกันนะครับขอบคุณขอบคุณไปทางเจ้าภาพของเฮานะครับผมวันนี้ให้โอกาสกับทางทีมงานได้มารับใส่ขอบคุณขอบคุณไปยังเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพวันที่สิบเก้ามกราคมปีหกสามน้องลาเนาะนะครับมากับอีเมเฮานะครับแล้วก็พี่น้องทาง โจทย์กับน้องยังก็เฮ้ โจทย์กระทิ่งที่จำได้แต่กระทิ่งกระทิ่งลงไทยตัวนี้ ขอบคุณพี่ดาวขอบคุณทีมงานคณะเจ้าภาพผู้ติดต่อประสานงานนะครับส่วนสิมหอดบ้านเฮ้าพี่น้องนะครับเเดินสายยามพียามน้องตลอดทางนะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับวันนี้มาหอดจอดถึงแล้วดีอกดีใจนะครับมวลซืนห่อแซ่น้ำกันเนาะแต่แม่เนาะ โอ ละนอ นอ เอาล่ะนี่แล้วจังว่าโกโกสันโทว่าโกนางกามาโนกาสปุโคตโมสีสีสีอาริยเมตโยแล้วจังว่าคุณเด้คุณคุณเบดอนมันดาคุณกบาอาจารย์ทังกุศินคุณท่านจงมาโปกมาบังจงมากัง มันเหลี่ยม หมอลำ ไว้ ไม่ได้เห็นอย่างละเอียดบีบสิวสาวแต่มันคือโอ้เขียนคิ้วว่าได้ว่ามันบีบสิวสาวแต่เสนอจะนั้นมาซองคักซองแน่แต่ โอ้ ละนอ อนุวันเด ขอโทษหลายๆได้เย่ได้กวนสมาธิเจ้าเขียนคิว อาลาฮานีข้าเจ้าย่อมือนมถนอมก่อนกวยกาวลามาสู้จองนาวสู้ขาโปเซลัม สารลาจูเดอขอให้ได้ถูกกำใดถูกกำไปน้ำลำเล่นเหลียวเหี่ยวปานลมเลือนไหลยาคาขังยามกะบังเกียนฝนสอนเดคนมาคุณนันเดคุณนันเดคุณในส่วนเจ้าลางให้มากลุ่มเลื่อมบังก็ละให้ได้แม่นถูกสัญญาแปรปันแนวใดคุณมาไต่ทั้งสามยาสุไลปกป้องเจ้าวงของกาปัญญาดีสี่แจงยามเด้อพอยามเดิมแม่ยามผู้ข้าแสดงให้เป็นเครือของดอกปะลองไว้อย่าได้หนี กำไปนี่กำไปนี่ไปคุณแหงอามโปคุณพโยเตโชโมลงไปนำ ไปนำเจอในมนมาคำไปอาคมก็สิใส่ยามนั้นเดียยามนั้นเดียยามสีไข่กับแกหาเสียงอาจนดังฝนกับนั้นแล้วกระทั่งองค์เอกต้มไปตัดซองธรรมขันอรหันต์สัมมาโปปทานมันเตา มันเต่าขอให้ปัญญาเข้าไปในพุงเด่นอังนะสารลาจุเดพุทธธรรมสงฆ์แม่นลามุนานให้มาปองอยู่นำได้ทุกกรรมได้ทุกกรรมไปทุกซ้ำคำจากคนบิดามารดาโปเป็นตะนอมเลี้ยงมาเฮียงมากุมให้มาคุมจันเนคุณนันเดียคุณนันเดคนพ่อแม่ลาพี่น้องให้มาปองยันนี่คุณนี่ภาษีแม่นไตรแก้วแนวดีสี่ซองมาสลองเหลี่ยมกุมบ่คุมไม่โกสุทางยานันเดยานนั่นเดจะได้มีปองคางปองคางข้าปองให้มาเปลี่ยนมาสู่หมอเขียนเป่าเดียเดินเจ้าเสียพาเจ้าเขาเสียเดินดงชมป่าพาเจ้าเขาเสียเดินดงชมป่าหมอแคนเอ้ยแคนเอ้ยข้าเจ้ายานสาเสียพันใหญ่อย่างเด่นปันกันแล้วเยินมาเดินอย่างสองคนวันเลี้ยวเยินก็เดินอย่างสองคนเนี่ยตาโนนเป็นผักกระบอนทางผู้เดินใหญ่ไปกับอายใส่หมอแคนเดินยาเสียผ้าส้มดอกตั้งอยู่ในเราดันโดง โอ้เห็นถือผ้าคาดเอวมามาได้เสียมาขาดให้หมอลำติสนอง <laughs> จะได้เคยไปขาดในหางเคียงบับบ่เนี่ย ทั้งหมอลำละอมยิ้มถ่ายใช่ไหมแม่ อาลาฮานี่เจ้ามาฟังเด้อเจ้าคนพอศรัทธาเมื่อในเพิ่นไปหามาซอยงานเจ้าภาพวันละนี้ผมสมบูรณ์ขอกราบลามุผลทำบุญผู้ลาผลมีสกุลไปสมตาสมหน้าสมกับคำคนว่าเล่าใจกวงใจขวงลาบาคนทั้งปวง ทั้งปวกมาปังเน่นอังนะพานันเลวะพานันเลวพากะลูกันลังละมากินมาทันฟังความเมาฟังความเมาเพิ่นละกะบานหมอลำบ้านหอดเพิ่นว่าเกี่ยวบ่กอดมาคำมัมเป็นบ่มาลำบ้านเน็ตบ่ทำข้าวทำข่าวพวกมวลลำก็ดีใจยาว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 ว่าเจ้าภาพเด่นหลายบ่ละปะยิงเล่นใช่ก็ดีหมดทั้งสิ้นเช่นของกินเพิ่นกะหานมันในกระโปงบาสินตอนและการรับตอนก็ดีแด่สุนนันบ้านอื่นนั่นบ้านเอ็นนั่นมาเคยผ่านมาหลายพ่อเด้อพ่อพ่อเด้อแม่พ่อมาลำมาถึงกระดาน้ำมาทางปล่อยเจ้าบ่าใหญ่หน่อยเสียงแซวปล่อยดาปันจังสันปันจังสันบ่ได้พันการศึกษาโรงเรียนบ่ได้เข้าบ่ครูเจ้าบ่ได้สอนหมอลำมาอ่อนหอนหมอลำมาอ่อนหอนเข้ากะบ่ทันกินน้ำลำมาทันลงคอสองซอมันเอินบอกว่าลำลำเอินลำลำเผินเฮ็ดอีหยังยุ่นเนเอามาลำทำแม่เสเพียงใบเหตุหยังมีละแต่หายปังปังมาสมมาทำบุญปันของเขาเดียนไหลกับบ่เป็นการแนวนั้นบ่ไม่ผมปยอยองดีจริงจังบาไปบ้านนาสิเบายอยองบ้านดี เหตุจังสิจะสมเพิ่นทำบุญเด้อยามปอมบัดประมาณรุ่นข้าบ่าวปันนี่หมอลำขึ้นเว้นตีละก็มีมามปอมมามปอมเอาของกินกบกูมากและผู้บริพร้อมกันตอนลาบลองจังน้ำแม่เทศถูกตอนจะสมเพิ่นทำบุญมีศาสตร์หมอนามาปูคบข้าจนเกียงก็เสียงคนนั้นฟังกันบ่เว้นนายบ้านของเฮาบ้านของเฮาในมีการศึกษาผู้กัดฟังกะเรียบระบบคำเทียมมาบานยังพวกสัตว์ท่ากะสิตังพวกสัตว์ท่ากะสิตังเอายาเต็มปิงสิงกันไปในในไล่กันในหมดทางเอาไอ้คนตาข้างบ่ลืมนอนนางเจ้าให้ลืมเขาเล่นนาสดาเจ้าเพิ่นดีเฮ็ดอินลีดอินลีเด้อจะได้เฮ็ดเล่นสมเงินสมขายสัตว์ท่าได้นากะย่อยองบดี อันนี้แหละอีเมพอดไว้ยกนี้ยกแรกแขกหมานปนะพี่น้องยกนี้ยกแรกแขกหมานใบอ้อย่อคู่สิทธิ์น้ำผัวกอน้ำคู่กีกับปูต้องมีวาดปูศาสตร์มีเหลี่ยมมีลายเพราะฉะนั้นการลองการล่ำมันนี่ก็คือกันไม่ใหญ่เปรียบเทียบกันเข้ามาแล้วให้กะยาเป่าตีนดีกะยาเป่ายองให้ฟังหูไอ้หูอันแนวอาศิษย์คนคู่ กีกับปูคนกองละถือของ คนละเย่ แหว่าคือสะดุงกระบุงนั้นต่างกระเซเราหาสมบูรณ์นี้เพื่อละพิษมางนอทั้งก่อน ยาปอหลอนฮีทับหลับประจานนอกลางหาน ลาคำประจันทุ่มคอไว้สถาไทย พวกทอแก้ม การทั้งสับการทั้งแปรสมมุลำบ่ได้รู้เพราะว่าได้ว่าแต่ลำแล้วขออภัยทุนินกำมวลหมู่ที่มาฟัง ลำบ่ดังคือเขาอยู่สมาคมพุ่นลามาลำบุญวันนี้ สมบุญลำ น้องขอเพียงให้ฟังไปเฮงอีกจากสี่ห้าทุ่มสี่หัวยุ่มก็ใส่กันและตั้งแต่เดี๋ยวนี้นั่นแต่หัวคำมอท่านนี่ดอกพี่น้องบ่ได้มีเสียงโยนตาตนมาลงทุ่มลาจังมาคุ้มนัวกันเขา จังมากาเว้า บอนหรือสร้าง ขันที ย่านหลายดีย่านแต่เบิดด้วยเทเลมาแล้วมาสัมไผ่ลาลำจะได้ก็ได้ใจพุ่งขอนแก่นพุทธไทยสูงเดิม มา หอดสิเลียวจอ ขาวาใส่กันลันนอ เป็น โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่น้อง นะเมื่อนี้สมบูรณ์ปากไฟนะครับพี่น้องมาหอดจอดถึงแล้วนะครับบ่ได้เป่าบ่ได้ปังยกแหลกแหกมันใบอ่อยกคู่จะจีจ่อยกับพี่กับน้องนะครับทักทายพี่ทักทายน้องบ้านเฮาพี่น้องเฮาเช่าคู่ขาดนะครับร่วมไปถึงทีมงานคณะเจ้าภาพของเฮาเบอร์สุโขสุคนเมื่อนี้สมบูรณ์ปากไฟพร้อมกระลำดวนดาวดวงไม้นะครับดีอกดีใจตัวพี่น้องดีอกดีใจยังบัดที่พี่น้องดีอกดีใจได้มาตุ่มมาโฮมได้ทางกองบุญกองกลกุศลเฮาเช่าคณะเจ้าภาพนะครับเห็นพี่เห็นน้องมาตุ่มมาโฮมจังสี่หมอลำก็ดีใจแทนเจ้าภาพอีเมียนะครับถือว่าบุญหลายสายเง่าพี่น้องบุญหลายสายเง่าบุญหอดยอดเกี่ยวบุญมาพลามีนะครับสมบูรณ์ปากไฟพร้อมทั้งลำดวนดาวดวงไม้จะหน่อยมาตุ่มมาโฮมแต่ทางกองบุญกองกลกุศลคณะเจ้าภาพของเฮาเนาะตาแม่เนาะเมื่อนี้หมอหลองหมอลำทั้งสองคู่ทั้งสองคนมาหอดจอดถึงแล้วบ่มีหยังมาปากพี่ต่อน้องบ่มีหยังมาตุ่มมาโฮมแต่ทางกองบุญกองกลกุศลเฮาเช่าคณะเจ้าภาพมีตั้งแต่เสียงหลองเสียงลำนี่แหละอีแม่มีตั้งแต่เสียงหลองเสียงลำเสียงปีเสียงแคนนะครับมาปากปีตอนน้องเฮาให้พี่น้องเฮามีความสุขกับการฟังหลองฟังลำกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเฮาหลายๆคนมาจังสี่ดานาพิธีมาย่อนหยังบัดติแม่ใหญ่มาได้ความเสือเสือว่าหยังบัดติพี่น้องเสือว่าบาปมีบุญมีจะได้มาตุ่มมาโฮมกันหน่อยแม่เนาะแล้วก็มาด้วยความศรัทธาศรัทธาในหยังศรัทธาในพระพุทธศาสนานะครับถือว่าพี่น้องเฮาจะลงไว้นะครับเหตุสิบสองข้องสิบสี่เหตุยีข้องเขียงเหตุบ้านของเมืองคือการทำบุญฉลองอัฐินะครับมื้อนี้เจ้าภาพของเฮานะครับได้ทำบุญฉลองอัฐิเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ไผนะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่คุณแม่พุทธนารินนะครับซึ่งเป็นผู้ที่ล้มเสียหายตายเสียจากจากปรโลกเบื้องนี้สู่ปรโลกเบื้องหน้าดับขันหาปล่อยว่างนั่นก็คือความตายน้อยแม่เนาะนางป้าหลองป้าลำอยู่นี่หูจักตั้งแต่เมื่อเกิดเดชแม่หูจักตั้งแต่เมื่อเกิดบ่หูจักเมื่อตายจากคนเพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้เจ้าภาพของเฮาหลายกูหลายคนนำกันจังใดสละเข้าของเงินทองเข้าของต่างๆนะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่คุณแม่พุทธนารินของเฮาหมายความมาจะไหนมาตีพี่น้องหมายความมามื้อนี้พี่น้องเฮาทุกทุกท่านนี่มาร่วมกองกุศลแม่นบ่แม่ใหญ่หมายความมามื้อนี้พี่น้องเฮาทุกทุกท่านนี่มาร่วมกองกุศลผลพลาสินทาน สีซอยสุวรรณอยู่ลายามีสัตว์ลายมาทำลายตัวทาน เทวดาดานดาวไว้มากุมว่าเดียมมองธรณีในท้องพื้นแผ่น ปัทภีสาธุเด ขอให้เป็นสักขีพ่อแม่ทำในวันนี้และสุขที่นั้นให้มีสุขตลอดพัว เตอพรเออทั้งครอบครัวและลูกเต้าสบายมัง คู่สุขคน ให้มาวันดนให้ยินตาจะมาลำพ่อแม่นั้นสิทำหน้าวันกาอย่ามีแห่งบางไอพงขันพอลงทุนซื้อขันแม่ลงทุนซื้อบัตรเบอร์จะได้ลายให้ปันเห็นเลขสามตัวท่ายเด้อท่านท่านผู้ท่านลาย้ำสิไปสิมานั่นนี่มีผู้เก่งขามเจ้าเด้อขันมีงัวมีควาย ก็มีแต่โตงามงาม ให้สาธุเอาน้ำเพลินเจ้าบาทซะก่อน ให้มีงัวมีควายแต่โตงามๆให้แพ้ดีๆเนาะแม่เนาะ ขันมีงัวมีควายก็มีแต่โตงามๆอย่าสุเป็นควายตัว เรามีหลานเลนไก่เป็นคนห่วยปังคำของพ่อแม่ ยามเจ้าเท่าเจ้าแก่ อายุได้ตั้งร้อย คันลานน้อย ได้ เพิ่งพา คันลานน้อยได้ เพิ่งพาศรัทธา เอ่ย โอ้ ยโอ้ย นี่น้อง คือโจกหาหยากกันเนาะแบ่งพันนะแบ่งหาร้อยเนาะบัดนี้ ขอบคุณครับผมเป็นอย่างดอกป่าเออท่านมาเท่าใดก็ดีเบิดนั่นนะท่านมาแล้วให้อยู่ดีมีแห้งเด้อป่าเด้อเอออยู่ดีมีแห้งไอ้แข็งสำดำมีดดำผ้าหมอแค้นบกขายสำดำหมกจกหมดเด้อสาธุ ทางนี้ว่าหอหมอแค้นสำดำหมกจกจะได้ก็ห้องว่ามันลูกตกเฮี้ยนกับบ่ปัน นะครับบ่หยอกจะเล่นล่องใจจะเบิ่งว่าเสียนจังทำหรือเสียห่อนจังไปเนาะท่าแม่เนาะเมื่อนี้เจ้าภาพก็เฮาหลายครูหลายคนนะครับได้ตุ่มในห้มกันเนาะมื่อนี้เนาะนะครับสร้างนางกระทำบุญขึ้นมานะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลผลบุญผลท่านในส่วนนี้ไปหาผู้ที่ล่วงลับดับขันไปแล้วว่าจังใดเท่า อันไหนก่อนครับ ล่อน้องจากสายฝนล่อน้องอยู่สายฝนให้ผู้สาวทั้งโคกกลาง ให้แม่สาวใส่ละแม่สาวอ่ะขอมือหน่อยเดี๋ยวจะให้เด้อแม่สาวคนสวยเด้อโอ้จะได้มาคือสะออนสันดังผู้สาวแต่เนาะจะได้มาคือคมดีแต่เอี่ยอีกจะหน่อยมาป่อนซอยน้องไส้เด้อเอี่ยเด้อราชมีบ่เกินร้อยห้าสิบกิโลไปใส่พ่อยมมังหันผู้เสียสีสมเนี่ยเออจะเป็นแป้นขับตัวจริงแป้นขับตัวยง สาวหน่อยร้อยสุดผุนนะพนสายาของเพิ่น จากสิร้อยสุดบ่ร้อยสุดแล้วแม่ถุงสุดอยู่ทางหลังมาเป็นถุง เอ้มาเป็นถุงจีวรพระกับพ่อปัน เฮ็ดโอโยโยโอเอามาพี่ละติ อ่ะวันนี้คุณพ่อของเฮานะครับคุณพ่อสำลิดนารินซึ่งเป็นสามีนะครับของคุณแม่พุทธนารินของเฮาได้ตุ่มลูกตุ่มเต่าตุ่มพี่ตุ่มน้องโฮมเอาพี่เอาน้องนะครับสร้างนางกระทำบุญขึ้นมาได้แก่ผู้ใดแน่ได้แก่คุณครูสุรจิตนะครับคุณครูบุญร่วมนารินนะครับและกับคุณธงชัยคุณทองล้วนสร้อยโชตินะครับและกับคุณสุคนคุณลำไยอ่วมไทยสงฆ์และกับคุณอภิสิทธิ์คุณนพรัตน์นารินร่วมไปถึงคุณบุญสวนนะครับคุณจุไรรัตน์นารินคุณบัณฑิตนะครับคุณชรินดานารินนะครับและก็คุณธนะนะครับคุณนวพรนารินนะครับคุณวิชัยคุณขวัญดาวนารินนะครับพร้อมทั้งคุณชำนาญคุณวิไลเมืองสองชั้นเมืองสองชั้นชั้นพนะว่ามันคืออ่านคือผู้เฒ่าแท้ <laughs> คุณวิไลเมืองสองชั้นนะครับและก็คุณณัฐวุฒินะครับคุณละไมอ่อนมณีนะครับและก็คุณสรศักดิ์คุณหทัยรัตน์ อังคุณานุวัฒน์นะครับเบอร์นี้ร่วมเป็นเจ้าภาพของเฮาเบอร์สุโขสุคนแล้วกับพี่น้องเฮาสุโขสุคนเบอร์นี้มาตุ่มมาโฮมกันถือว่าเป็นเจ้าภาพรวมน้ำกันเสียงปรบมือดังๆให้ทีมงานคณะเจ้าภาพเฮาแน่พี่น้องเอาให้บุญอยู่บุญสู้เฮ็ดบุญในท่านแล้วให้ได้บุญได้กุศลหลายๆบาปบุญคุณโทษเป็นจังไหนยกหน้ายกในเจ้าค่อยมาเบาประดับเกียรติประดับกองบุญเช่าคณะเจ้าภาพเฮาไว้บัดนี้หันมาหานะครับคุณลำดวนดาวดวงไม้นะครับมื้อนี้นะครับถือว่าเป็นครูบาอาจารย์นะครับถือว่าเป็นเอื้อยเป็นพีเป็นอ้ายเป็นยิ่งแต่ว่ายุทธเทิงข้างล่างนี่เป็นครูบาอาจารย์อีเมแต่ว่าขึ้นมาเทิงบนเทิงเวทีแล้วมื้อนี้ให้สมบูรณ์น้ำใส่กันซะก่อนอายุข่อยกับเจ้ามีเท่าไหร่มื้อนี้เอามาร่วมกันนะพี่ลำดวนเนาะนะครับเอามาร่วมกันนะครับผมเอามาร่วมกันละหารสอง หารสองแล้วขันมีตาเสตาเหลียกับให้มาลำปลายไส้จะได้เป็นพีนะครับสรุปแล้วมื้อนี้เจ้าเป็นน้องข่อยข่อยเป็นพีเจ้าแมนบ่น้องลำดวน
แม่นจ้า
โอ้ยน้องลำดวนจะได้มาผู้โจผู้งามแต่เทื่อแรกแค่ที่มาได้เวียเออมาทางน้องกีได้ลำคูกับน้องลำดวนดาวดวงไม้พะนะ ให้เกี่ยวน้องลำดวนเจ้าบาทซะก่อนเด้ออยากจับอยากไปน้องลำดวนมาได้เดี๋ยวพี่สมบูรณ์สิจับน้องลำดวนแทนมาเนี่ย เอ้ยจะสิแล้วเนาะแม่เนาะเรายิ้ม